ครอบครัวอักคะไชสบายดีท่านผู้ชมพบพ้อกับข้าพเจ้าขมลอักคะไชคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมกะสิมื้อนี้เป็นมื้อพักผ่อนท่านผู้ชม กะสิมาแต่ง กอหน่อไม้เนาะท่านผู้ชม เพื่อที่จะเล็งให้มัน ออกหน่อนอกฤดู เออ แต่เชิญชวน เอฟ ซี ติดตามไปนำกันเนาะ <laughs> นี่ก็ไผ่นะ อันนี้แม่นบ่ทันได้แต่งเด้อท่านผู้ชมเด้อบ่ทันได้ตัด เพราะว่า สิได้ตัด กอใดลำใดที่มันแก่เนาะ ลำใดที่มันแก่ก็สิตัดตัดออกหลังจากตัด ออกแล้วแล้วก็สิอั่น เอาขี้ไก่ใส่ เอาขี้ไก่ใส่แล้วก็สิเอาแกบกับเฟืองปกเนาะนี่ นี่ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ อันนี้แม่นตอนบ่ทันได้แต่งท่านผู้ชม เนาะ นี่ โหมห่ม มันก็ได้กะนาตึบ เนาะ การแต่งกิ่งก็คือเฮาสิเล็งให้มันออกให้ออกหน่อนอกฤดูท่านผู้ชม เนาะ เฮาจะตัด ต้นแก่มันออกแล้วก็เฮาก็สิเอาขี้ไก่ใส่ หลังจากเอาขี้ไก่ใส่แล้วก็สิเอาแกบกับเฟืองมาปกเนาะ หดน้ำ อืม นี่ ก็สิประมาณนี้แหละก็มันนะท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็มันก็มีหน่อออกอยู่ได้นี่ เนาะ หน่อมันก็เห็นอยู่นี่คือต้นนี้นี่ หน่องามงามท่านผู้ชม ก็สิซ้อมลำได้มันแก่ก็ซ้อมออกคือแบบนี้นี่ลำนี่ เนาะคือแบบนี้นี่ มันแก่ๆแล้วเราก็สิเอาเลื่อย เอาเลื่อยตัด เงามัน แล้วก็ดึงออกดึงออกท่านผู้ชม เนาะ คือมันเป็นลำแก่ๆแบบนี้ นี่คือลำแก่มัน นะ ใบมันนะ เนาะแต่ว่า เพราะว่า ปลูกกระบดนท่านผู้ชม ประมาณ บ่ฮอดสองปี มันก็ได้หลายซ้ำนี่ท่านผู้ชมเด้ เนาะลำย้ายกอใหญ่ อืมอันนี้เป็นบงหวานเผ็ดน้ำผึ้งเด้อท่านผู้ชม ก็สิตัดแต่งไปก่อน สำหรับวันพักผ่อน ก็สิเฮ็ดเวียกนี่แหละ อืม หลังจากนั้นก็เชิญชวนท่านผู้ชมติดตามตอน ข้าพเจ้าวันแต่งแล้วเนาะ แต่งแล้วแล้วก็สิใส่ แกบใส่ฝุ่น เฟื่องปก อืม ปกแบบนั้นท่านผู้ชม อันนั้นเอาเฟื่องมาปก แต่ว่าขั้นตอนตัดที่บ่ได้อันนั้นเด้อเพราะว่าเฮ็ดผู้เดียวท่านผู้ชม ทั้งเฮ็ดนั่นแหละค่ะทั้ง นั่นเนี่ยก็สิ บ่อันนั้นปานใดเนาะ ก็สิได้แต่แต่ถ่ายให้ท่านผู้ชมหลังจากที่แต่งแล้ว เนาะ งี้ขี้แกบนะ บ่เป็นขี้แกบอันนี้คือขี้ไก่
ขี้ไก่ปนแก้บ
<laughs> ขี้ไก่ปนแกบ แล้วก็จะมีเฟื่องอยู่หั่น หลังจากเอาขี้ไก่ใส่แล้วก็สิเอา แกบปกก่อนแล้วก็สิเอาเฟื่องปกอีกคือหนึ่ง บ่มีเฟื่องขายว่าผัก
บ่แล้วไปแก้เอาละจากได้ก็ได้
นี่เขาแก่มาส่ง
ตอกแล้วไปแก้ เฮ้ย
สามแสน
เฟืองก็ได้
หาเปรียบเทียบระหว่าง ตอนบ่ท่านนั้น แต่งกอกับหลังแต่งกอนี่คือแต่งแล้วท่านผู้ชม แจ้งจางปางเลยมันบ่ โอ้ บัดนี้ฮอดขั้นตอนสิอัน ใส่ฝุ่นได้บัดนี้นะ เอาขี้ไก่ใส่ก่อน เอาขี้ไก่ปกเงามัน นี่ แต่งแบบนี้นะ เพื่อสิแล้ว นี่ ตัวนี้เขาก็จะตัด ลิลิลินางลิเอ็น กิ่งก้านมันท่านผู้ชม ให้ใบมันหล่นปกหน้าดินเพื่อบ่ให้หญ้าเกิด นี่คือแล้วสำเร็จ ตั้งแต่ขั้นตอน ที่จะ ใส่ขี้ไก่โอ้เบิ่งพุ่น เบิ่งพุ่นนะ โอ้ยเจ้านี่ เลาะอยู่ เพื่อสิแล้วท่านผู้ชมเอ้ย จนเมื่อย สุนัขเป็นเลี้ยงหนองมันกา ไม้มันเป็นไม้สูงแดมันก็เลยว่า ยังมืดๆอยู่ ตัวนี้จะเป็น ไผ่บงหวาน อ๋อ เจียงจังปางเลยบัดนี้นะ มีแต่เชิญชวน เอฟ ซี ติดตาม ว่า หน่อมันสิออกลายบ่บัดนี้นะ นั่นคือใส่เก็บ บ่แม่นเก็บขี้ไก่ ขั้นตอนใส่ขี้ไก่ ของขี้ไก่ก็อยู่พูนแหละ ใส่ขี้ไก่แล้วก็สิเอาแกบปกหลังจากแกบปกแล้วก็สิใส่เฟืองบัดนี้นะ เนี่ยก็สิปกขี้ไก่แบบนี้แหละ ปกแบบนี้ท่านผู้ชม ปกซ้ำนี่ แล้วก็สิเอาอันแกบโปกแบบนี้นะ นี่ นี่กระปกแบบนี้แหละท่านผู้ชม ปกไป ปกนั่นถั่ว ชดถั่ว แต่ว่ายังบ่แล้วยังอันน้อยหนึ่ง ตะเว้นสิหมดแสง ย่านบริถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง โอ้โธ่เมื่อย เป็นอย่างไรแปลนบ่บัดนี้ แปลนจางปาง แปลนดีแปลนดี อืมเอา นี่คือวิธีแต่ง กอไผ่บงหวาน ท่านผู้ชม รอลุ้นนำกันเบิ่งว่า หน่อสิออกบ่ ก็จะประมาณนี้ เบิ่งผม ฮ้อน ใส่ขี้ไก่และกระปกแกบท่านผู้ชม เบิ่งเหือออกเปียกหมด เนาะกระปกเลาะมาแต่พูนแหละ พองมืดๆพูน แต่กระปกมาฮอดพี่ ตะเว้นสีหมดแสงเลยท่านผู้ชม ยามบ่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งก็เลย เขี่ยมาถ่าย เออ มีแต่รุ่นน้ำกันเบิ่งว่านอสิออกบ่ท่านผู้ชม สิเล็งนอให้มันออกนอกฤดูก็คือ นอกจากเฮาแต่งกอแล้วล่ะ เฮาก็มาใส่ขี้ไก่ แล้วก็ปกแกบแต่ว่ายังอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือสิเอาเฟืองมาปกท่านผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ปกแกบแล้วล่ะ เนาะ เออเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ ส่วนเป็นกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการเหตุการณ์เกษตรเนาะ <laughs> แล้วก็เป็นกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการเหตุคลิปโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอ่อ ช่วงนี้ เก็บชั่วโมงคืนท่านผู้ชม ผิดกติกาของ YouTube <laughs> กา ขอวอนนำ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ช่วย ข้าพเจ้าอีกเทื่อหนึ่ง เนาะข้าพเจ้าก็ขอขอบใจนำ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ ได้กดเข้ามาเยี่ยมชม สำหรับคลิปของข้าพเจ้าขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพเข้มแข็ง เนาะมีความเจริญในหน้าที่การงานทรัพย์สินและก็เงินคำท่านผู้ชมกสิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เอาบ๊ายบาย พบกันคลิปหน้า